ตัวสุดท้ายแล้วครูว่าไม่มีใครรู้หรอกครูเองยังไม่รู้เลยอ่ะ ขนาดครูอ่ะยังไม่รู้แล้วเด็กๆจะรู้ได้ยังไงอ่ะลูกใช่ไหมเอาแล้วนะ อะไรนะเขาร้องว่าไงนะลูก สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนี่คือครูจุนนะลูก Hello ลูกๆได้ไปเต้นเพลงโฟนิกส์กันบ้างเปล่า
เต้นแล้ว
เย้เก่งมากเลยเด็กๆเยี่ยมเลยวันนี้
เต้นแล้วครับ
Do you know what are we going to do today? We are going to have a lot of fun.
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นเล่นเล่นเต้นเต้นเต้นกันนะลูกนะโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะคุณครูจะบอกร้องเพลงสวัสดี Hello นะคะลูกแล้วคุณเพลง Hello จะร้องว่า Hello everyone wave hello ไหนใคร wave hello ให้คุณครูดูหน่อย wave hello ต่อกันเราก็บอกว่า kick your leg ไหนเตะเท้า kick your leg if you ready to go ไหนเตะเท้าหน่อยจากนั้นก็ clap your hand and shout ไหน clap your hand ตบมือเก่งมาก and shout hooray we gonna have such fun today ตอนแรกเราจะ hello boy กันก่อนนะเด็กผู้ชายใครเป็นเด็กผู้ชายยกมือขึ้น Boy wave hello kick your leg if you're ready to go clap your hand and shout hooray we gonna have such fun today จากนั้นเราจะ hello girl ใครเป็น girl คะอารวาเป็น girl หรือเปล่า Hello girls wave hello kick your leg kick your leg to go clap your hand and shout hooray we gonna have such fun today ครูจุนครูจุน Hello ครูจุน wave hello kick your leg if you're ready to go clap your hand and shout hooray we gonna have such fun today ต่อไป everyone ทุกคนเลยนะ hello everyone เลยนะลูกนะ Hello everyone wave hello clap your leg if you're ready to go clap your hand and shout hooray we gonna have such fun today ต่อไปนะลูกนะเราจะมาร้องเพลงเกี่ยวกับตัวนี้กันใครรู้จักตัวนี้มั้งคะ ตัวนี้คืออะไรคะอุ้ยนาวาตอบคุณครูมาเลย
บอค่ะ
เขาคืออะไรคะ
ว่า
อู้เก่งมากเลยนี่คือ frog รู้ไหมว่า frog เย้เก่งมาก รู้ไหมคะลูกว่ากบหรือว่า frog เนี่ยเขาร้องยังไงเป็นภาษาไทยภาษาไทยเขาร้องยังไงคะลูก
ว่า
อบอบอบบุบบุบอบอบอบบุบบุบ ใช่แล้ว แล้วใครรู้บ้างว่ากบภาษาอังกฤษเขาร้องยังไง ใครรู้บ้าง รู้ไหมรู้ไหมว่าภาษาอังกฤษเขาร้องยังไงกบ เขาร้องว่า ribbit ribbit ไหนร้องตามสิ
Rabbit.
เก่งมาก
Rabbit.
Ribbit
Rabbit.
ribbit ribbit เห็นไหมกบภาษาไทยกับกบภาษาอังกฤษร้องไม่เหมือนกันด้วยอ่ะ ใครนับ1ถึง5เป็นภาษาอังกฤษได้บ้าง ยกมือให้คุณครูดูหน่อย ใครนับ1ถึง5โอ้ว้าว เยี่ยมเลย น้องนนท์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 นับให้คุณครูฟังได้ไหมครับลูก นับได้ไหมคะ น้องนนท์นับเลยครับ
One, two, three, four, five.
เย้ เก่งมากเลย อารวาอารวานับให้คุณครูฟังหน่อยอีกคนนึง อารวานับให้คุณครูฟังลูก อารวาอยากนับไหมคะลูก
ค่ะ
นับเลยค่ะ
One, two, three, four, five.
เย้ เยี่ยมมากเลย ตอนนี้นะคะลูก เรามีกบ 5 ตัวนะลูกนะ กบ 5 ตัว five five little speckled frog มีกบทั้งหมด 5 ตัว Sat on a speckled log log ก็คือท่อนไม้ อันนี้คือท่อนไม้ เด็กๆ รู้จักท่อนไม้ไหมคะ อารว่ารู้จักท่อนไม้เปล่าอัดว่ารู้จักท่อนไม้นะลูกนะ Sat on a speckled log เก่งมากลูก Sat on a speckled log eating eating คือทำยังไงไหนทำท่า eating สิลูก Eating the most delicious grub Yum yum One jump one jump jump คืออะไรลูก กระโดด
โดดแล้วก็อยู่ในน้ำค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
กระโดดอยู่ในน้ำในน้ำเลย
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ One jump into the pool where it was nice and cool. Nice and cool คืออะไรรู้ไหมลูก โอ้ยสบาย
เย็นและสบาย
สบายจังเลย ตอนแรกมีกบ 5 ตัว กบ 1 ตัวกระโดดลงไปในน้ำเหลือกบกี่ตัวเนี่ยครูคิดไม่ออกอ่ะ
สี่ ตูดีค่ะ
เย้ เอาเอวาตอบคุณครูสิลูกเหลือกบกี่ตัวคะเอวา เอวา
น้ำเนี่ยน้ำที่จะมาไปสี่
เยี่ยมเลย น้องนนท์เหลือกบกี่ตัวคะ
สี่
เย้ แล้วเอย่าเอย่าล่ะคะ เหลือกบกี่ตัวลูกรู้ไหมลูก
สี่ค่ะ
เย้ สุดยอดเล
1 2 3 4
ย อ่ะ ต่อไปคุณครูจะให้ร้องเพลงกบแล้วนะลูก คุณครูจะให้ร้องเพลงกบแล้วเด็กๆพร้อมยัง พร้อมร้องเพลงกบ
พร้อมแล้วค่ะ
Yes มันต้องอย่างนี้ Five little speckled frog มีกบทั้งหมด 5 ตัว Five little speckled frogs sat on a speckled log, eating the most delicious grub. Yum, yum. One jump into the pool where it was nice and cool. Then there was four green sparkle frog. Glub, glub. ตอนนี้เหลือกบอยู่ 4 ตัวแล้วนะเด็กๆ Four little speckled frogs sat on a speckled log, eating the most delicious grub. Yum, yum. One jump into the pool where it was nice and cool. Then there were three green speckled frogs. Glub, glub. Yay! Three little speckled frogs sat on a speckled log, eating the most delicious grub. Yum, yum. One jump into the pool where it was nice and cool. Then there was two green speckled frogs. Glub, glub. Two little speckled frogs sat on a speckled log, eating the most delicious grub. Yum, yum. One jump into the pool where it was nice and cool. Then there was two speckled frog. Glub, glub. เหลือตัวเดียวแล้วนะ Only one left. One little speckled frog sat on a speckled log, eating the most delicious grub. Yum, yum. He jumped into the pool where it was nice and cool. Then there was no green speckled frog. Glub, glub. นี่ก่อนนะ
Snake.
The snake is in the grass. The snake is in the grass. The snake is in the grass. โอ้น่ากลัวมากเลยมีงูอ่ะ
A. A.
อ่ะอ่ะ
Ant.
Ant. Ah, ah, ants on my arm, ah, ah, ants on my arm, ah, ah, ants on my arm, they're causing me alarm. ว้าวกลัวกลัวกลัวเฮ้ยเธอ
Tennis.
Tennis. When I watch the tennis game, when I watch the tennis game, my head go back and forth. Yay!
I.
E ink.
I.
ไหนทำท่าอีอี
Ink.
Inky the mouse is my pet. He spilled the ink and got wet. The ink is spilled all over the bed. E E E Inky is wet. อู้น่ากลัวน่ากลัวอุ้ยมีเค้กด้วยอ่ะเค้ก
Puff.
Puff out the candles on the pink pig cake. Puff out the candles on the pink pig cake. Puff, puff, puff. Hoo, hoo, hoo. Net. Hear the aeroplane. Hear the aeroplane. Hear the aeroplane. Making lots of noise. คุณครูจะให้คุณครูจะออกเสียง แล้วลูกๆทุกคนจะต้องหยิบตัวหนังสือตามของเสียงที่ครูบอก มีนะ คุณครูจะออกเสียงแล้วนะ ตั้งใจฟังนะ ใครออกได้ครูให้5 บาท ใครอยากได้5 บาทมั่ง ครูให้ เย้5 บาทไปซื้อขนม โอเค เริ่มแล้วนะครูออกเสียงแล้วนะ ตั้งใจฟังนะ ครูต้องการตัวที่ออกเสียงว่าอะไรรู้ไหม ฟังครูดีๆนะ ครูต้องการตัวนี้ ครูต้องการตัวนี้หยิบขึ้นมาให้ครูดูแล้ว ตัวไหนออกเสียง โชว์ครูโอ้โห เยี่ยมเลย yes โอ้ทุกคนเยี่ยมมากเลย โอ้ไม่อยากจะเชื่อ โอ้ สุดยอดวายคุณครูแพ้แล้ว คุณครูต้องจ่าย5 บาทอ่ะ ต่อไป ตัวนี้ต้องไม่มีใครรู้แน่เลยอ่ะตัวเอาลงได้แล้วลูก ตัวนี้ไม่มีใครรู้แน่เลย ตัวนี้เป็นความลับสุดยอด จะไม่มีเด็กคนไหนรู้เด็ดขาด คุณครูจะไม่ยอมจ่าย5 บาท คุณครูต้องการนี้นี่ อ่ะอ่ะ answer my arm อ่ะอ่ะ answer อ้ายมีคนรู้ ช่วยด้วยมีคนรู้ มีใครรู้อีกได้มีคนรู้หมดเลย โอ้โอ้ได้แย่แล้วจ่ายอีก5 บาทอ่ะ โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลย ต่อไป ครูเอาใหม่ อันนี้ต้องยากสุดๆ ไม่มีเด็กคนไหนรู้ คุณครูคิดว่าไม่มีใครรู้แน่นอน คุณครูเชื่อแบบนั้น ตัวนี้ When I wash the tape เอ้ยคุณครูบอกทำไมเนี่ย เอาใหม่ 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 คุณครูต้องการเสียงตัวนี้นี่ Hear the aeroplane Hear the aeroplane Hear the อ้ายช่วยด้วยมีคนหยิบถูกโอ้ช่วยด้วยมีคนอ้ายหยิบถูกกันหมดเลย Hear the aeroplane Making lots of noise โอ้หยิบถูกกันหมดเลย เสียอีก5 บาทแล้ว โอเค อันนี้ยากสุดๆ อันนี้ขอให้เด็กทุกคนไม่มีใครรู้ต้องบอกว่าไม่มีใครรู้เลยนะ ห้ามรู้เลยนะ ถ้ารู้แล้วเดี๋ยวครูจุนแบบ เอ้ย ตัวนี้นะเป็นเค้กนะ เป็นเค้กนะเขาพูดว่า Puff out the candles on the pink pig cake.
Puff out the candles on ไอมีคนรู้ มีคนรู้ ช่วยด้วยรู้กันหมดเลย น้องนนท์รู้ไหมครับลูกโอ้สุดยอดเลยเราเพิ่มสุขอะครับลูกเพิ่มสุขเพิ่มสุขรู้ไหมว่าไปเพิ่มสุขก็รู้ช่วยด้วยคุณครูจุนแพ้แล้ว อ๋อต่อไป ต่อไปอันนี้เป็นความลับสุดยอดขององค์กร โฟนิกซูเปอร์ฮีโร่เลยนะ จะไม่มีใครรู้เด็ดขาด อันนี้นะ Inky the mouse is my pet. He spilled the ink and got wet. The ink is spilled all over. อ้ายช่วยด้วยมีคนรู้ อีอีอี Inky is wet. ฮะมีคนรู้ คุณครูกลัวมากทำไมเด็กพวกนี้รู้ได้ยังไงเนี่ย อ้ายน้องเอวาอีอีอีครูจะเฉลยแล้วนะ คุณชูเฉลย โอ้ยตัวนี้ โอ้โหรู้กันหมดเลยทำไปได้ยังไงเนี่ย ต่อไป นี่ เก่งมากเอวาลูกเก่งมากเลยลูก เก่งทุกคนเลยน้องนนท์ก็เก่ง อัดว่าก็เก่งทุกคนตั้งใจดีมากเอเทน แล้วก็ ทีชาทีนาพีเจ แล้วก็เอย่านะลูก สุดยอดตัวสุดท้ายละ ตัวสุดท้ายละครูว่าไม่มีใครรู้หรอกครูเองยังไม่รู้เลยอ่ะ ขนาดครูอ่ะยังไม่รู้แล้วเด็กๆจะรู้ได้ยังไงอ่ะลูกใช่ไหมเอาแล้วนะ อะไรนะเขาร้องว่าไงนะลูก When I watch the tennis game, When I watch ตัวไหนเนี่ยเอาเสียงรู้กันหมดเลยฮะรู้ได้ยังไงเนี่ยครูตกใจมาก รู้กันหมดเลยมันคือตัวนี้ โอเค โอเค เดี๋ยวให้คุณแม่เขียนมาที่เพจนะลูกนะ Active Education แล้วก็มารับเงินคนละ 5 บาทนะลูกนะ โอเคนะคะ เยี่ยมทุกคนเลยครูอึ้งไปเลย ครูแบบอึ้งมากเลยอ่ะ เด็กพวกนี้อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย อะไรกัน ต่อไปเป็น special เลยนะ special มากเลยนะ special มากเลยนะ <coughs> รู้ไหมว่านี่ตัวอะไรเป็นภาษาอังกฤษ What is it? ใครอยากตอบยกมือขึ้น ใครอยากตอบ What is it? โอ้โห อารวาอารวายกมือก่อน อารวาต้องเปิดไมค์อ่ะเนาะเนาะอัดว่าหนูต้องเปิดไมค์ลูก หนูต้องพูด อ่ะ มันคืออะไรคะลูก ตัวนี้คือ <gasps> Peppa Pig เขาคือ Peppa Pig รู้ไหมว่า Peppa Pig ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไร อันนี้มันเป็นเรื่องที่ Phonics Super Hero จะต้องไม่รู้หรอก มันขึ้นต้นด้วยอย่างนี้ไว้ ปะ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 เอ้ยน้องนนท์เยี่ยมเลยอ่ะหยิบตัวใครคิดว่าขึ้นตัวอักษรอะไรหยิบตัวอักษรนั้นให้คุณครูดู เก่งมากเลยเอวาก็มี Peppa Pig อ่ะหยิบตัวอักษรให้ครูดูเลยว่า Peppa Pig ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรลูก ปะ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  Peppa Pig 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 ว้าว ทุกคน Amazing England มากเลย Amazing จนคุณครูอึ้งไปเลย คุณครูต้องหาอันใหม่แล้วล่ะ เพราะคุณครูจะไม่ยอมเด็กๆแน่นอน เด็กๆจะต้องไม่รู้ คุณครูจะไม่ยอม นี่คืออะไรรู้ไหม อันนี้เอาไว้ มันคืออะไรลูก ใครรู้มากเป็นภาษาอังกฤษ What is it? What is it? Who would like to tell me? ใครอยากจะบอกคุณครูไอ้คนนี้อย่าเพิ่ง อาทว่ามีใครอยากบอกคุณครูอีกคะเอฟาตอบคุณครูลูกนี่คืออะไรลูก อะไรนะคะ เย้ มันคือ net net ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรรู้ไหม ขึ้นต้นด้วย net ไหนหยิบให้คุณครูดูสิลูก โอ้โห สุดยอด โอ้โห แต่ละคน อัดว่า net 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 คุณครูจะเฉลยแล้วนะ โอ้โห แต่ละคนเยี่ยมยอดมากเลย โอ้โห ใช่แล้วมันขึ้นต้นด้วยตัวนี้นี่
เน็ต
Net net เยี่ยมเลยลูก อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งคุณครูจะให้หยิบแล้วนะ เอมอ๋ออันนี้คุณครูจะนับ1 ถึง 10แล้วลูกไปหยิบของในบ้านของลูกมาหนึ่งอย่าง แล้วลูกมาบอกคุณครูว่ามันขึ้นต้นด้วยตัวอะไร หยิบปฏิบัตินับ1 ถึง 10แล้วรีบกลับมาเร็วเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้ว หาของมาแล้วหาของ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 หนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดโอ้9 10โอเค งั้นคุณครูจะเรียกทีละคนเลยนะลูกนะ เรียกครูเรียกเอวาก่อน เอวาตอบคุณครูสิเอวาเอาอะไรมาคะลูก Peppa Pig
เอาไว้แล้ว
เออขึ้นต้นด้วยตัวคาหรือเปล่าลูกเคเคเคหรือเปล่าคะ
เขาบอกว่าตอนชื่อสปีดี้ค่ะคุณจุน
อะไรนะคะ
รถชื่อสปีดี้
อ๋อสปีดี้เก่งมากเลยขึ้นต้นด้วยตัวนี้คุณครูรู้คุณครูรู้ ขึ้นต้นด้วยตัวนี้เปล่า Speedy Speedy เยี่ยมมากเลยเอวาเก่งมากลูกอ่ะปิดไมค์ได้แล้วค่ะเอวาสุดยอดเลย ต่อไปอัดว่าจะ present อะไรให้ครูดูคะลูก เปิดไมค์ด้วยลูกเปิดไมค์ pencil หรือเปล่าลูก pencil ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรเนี่ย คุณครูรู้ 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 ให้คุณครูเดาไหมให้คุณครูเดาไหม พพพพพพใช่ไหมลูกพพพพใช่ตัวนี้เปล่าอัดว่าใช่ตัวนี้เปล่าไหนอัดว่าเฉลยสิลูกอัดว่าเฉลยสิพพพพพ pencil เก่งมากเลยอ่ะต่อไปอัดว่าปิดไมค์นะลูกนะ ต่อไปน้องนนท์ครับ น้องนนท์น้องนนท์มีตัวอะไรมาโชว์ครูโอ้โหอันนี้ตัวอะไรเนี่ย คุณครูไม่รู้จักเลย Puppet
ป๊อปปี้
Pop it Pop อะไรสักอย่างใช่ไหมลูก ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะ
Pop it ค่ะ
โอเค Pop it ไม่ใช่ Puppet Pop it Pop it Pop it คุณครูให้คุณครูเดาไหมว่าขึ้นต้นด้วยตัวอะไร ใช่ตัวนี้ปะคะลูกเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่ตัวนี้ปะคะลูกไหนหนูยกมาซิใช่ไหม คุณครูเก่งจังเลย คุณครูเก่งมากเลย <laughs> ต่อไปน้องเพิ่มสุข เก่งมากครับน้องนนท์ปิดไมค์ได้แล้วนะครับลูก ต่อไปน้องเพิ่มสุขครับ น้องเพิ่มสุขมีอะไรมาโชว์ครูครับลูก
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วค่ะคือโอ้ torch torch คุณครูรู้ คุณครูรู้ ใครรู้บ้างรีบหยิบเร็วเพิ่มสุขมีททททท torch ใครรู้บ้างททททท torch คุณครูจะหยิบแล้วนะทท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 เพิ่มสุขมี torch เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย ต่อไปเพิ่มสุขปิดไมค์แล้วครับ เยี่ยมมากเลยครับ เยี่ยมมากเลยทุกคนเด็กๆ สุดยอด เอเทนครับ เอเทน เอเทนมีอะไรมาโชว์ครูครับ น้องเอเทนมีอะไรมาโชว์ครู
ไหนเรียนโชว์เลยคะ
ให้คุณครูและเด็กๆทุกคนตั้งใจฟังนะเอเทน <gasps> star star ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรเร็วเร็วเร็ว star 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 ใครขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะ ใช่เปล่าใช่เปล่าถูกต้องเลย เก่งเหมือนครูจุนเลยอ่ะเด็กพวกเนี้ยเก่งเหมือนครูจุนเลย ต่อไปต่อไปทีชากับทีน่าเร็วลูก ทีชากับทีน่ามีอะไรมาโชว์ครูจุนคะ ตัวอะไรอ่ะ ครูจุนไม่รู้จัก ฮะ
พิซซ่า
พิซซ่า โอ้ใครรู้บ้างว่าพิซซ่าขึ้นต้นด้วยตัวอะไรช่วยกันหยิบเร็วพพิซซ่าพพิซซ่าพใช่ป่ะสุดยอดเลยเด็กๆพพพพพ puff out the can on the pink pizza puff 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 เก่งมาก ต่อไปพีเจครับลูกคนสุดท้ายแล้วพีเจพีเจมีอะไรมาโชว์ครูครับลูก เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ รู้แล้ว มันคือ คุณครูรู้ มีใครรู้มั่ง หยิบออกมาเลย อ่ะ อ่ะ apple อ่ะอ่ะ apple ใช่ป่ะไหนใครหยิบ apple โอ้โห สุดยอดเด็กๆเก่งมากเลย เยี่ยมยอดกะเทียมดองเลย ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราเหลือเวลาอีกประมาณ 5 นาที แล้วคุณครูจะต้องไปแล้ว เรามาเต้นอีกหนึ่งเพลงกันไหมลูก เต้นอีกหนึ่งเพลงนะลูกนะ Teddy Bear นะ Teddy Bear เป็นอย่างนี้นะลูกนะ ตัวหนูเป็น teddy bear ใช่ไหมลูก Teddy bear Teddy bear turn around ไหนทำที่ turn around สิลูก Turn around Teddy bear Teddy bear touch the ground ไหน touch the ground จับที่พื้น touch the ground Teddy bear Teddy bear show your shoe มี shoe ไหม shoe โชว์เท้าก็ได้ show your shoe Teddy bear Teddy bear that will do That will do. Teddy bear, teddy bear, brush your hair. ไหน brush your hair สิหวีผมหวีผม Teddy bear, teddy bear, climb upstairs. ไหน climb upstairs ปีนขึ้นไปบนบันได Climb upstairs. Teddy bear, teddy bear, reach for the sky. ไหนเอื้อมมือขึ้นไปบนฟ้า Reach for the sky. Teddy bear, teddy bear, say goodbye. เดี๋ยวคุณครูจะ goodbye แล้วนะ เดี๋ยวเราเต้นเพลง Teddy bear กันนะลูกนะ Teddy bear, teddy bear, turn around. Teddy bear, teddy bear, touch the ground. Teddy bear, teddy bear, show your shoe. Teddy bear, teddy bear, that will do. Teddy bear, teddy bear, brush your hair. Teddy bear, teddy bear, climb upstairs. Teddy bear, teddy bear, reach for the sky. Teddy bear, teddy bear, say goodbye. Teddy bear, teddy bear, turn around. Teddy bear, teddy bear, touch the ground. Teddy bear, teddy bear, show your shoe. Teddy bear, teddy bear, that will do. Teddy bear, teddy bear, brush your hair. Teddy bear, teddy bear, climb upstairs. Teddy bear, teddy bear, reach for the sky. Teddy bear, teddy bear, say goodbye. คุณครูจะเปิดเพลง Goodbye Song นะ It's time to say goodbye to one and all of you. We had a lovely time. We'll see you very soon. It's time to say goodbye to one and all of you. We have a lovely time. We'll see you very soon. To say goodbye to one and all of you. We had a lovely time. We'll see you very soon. To say goodbye to one and all of you. We had a lovely time. We'll see you very soon. Bye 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 เด็กๆทุกคนเลยค่ะลูก แล้วเจอกันข้างหน้านะครูจุนรักๆเด็กทุกคนเลยนะ bye bye ค่ะเด็กๆ
Thank you. Tip ant. Tip is an ant. Tip ant. Sit. Tip ant. Naps. Sit in a pit. It is an ant. Ants! Ants!
Do you want to see my beautiful ribbons? She asked Snow White.
This is nut. It's not. A nut. Mm, ah. Nut. Nut. Nuts. Nut. Nut.